10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
ธรรมชาตินำไปสวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวด่วนครับ ขอบคุณหนังสือพิมพ์มติชนออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับภาพข่าวครับ ด่วนผู้ว่าสมุทรสาครติดโควิด -19 เร่งตรวจสอบคนใกล้ชิด พบเพิ่งรับอนุทินลงพื้นที่ ผู้สื่อข่าวรายงานเมื่อวันที่ 28 ธันวาคมว่า นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ติดเชื้อโควิด -19 โดยเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบบุคคลใกล้ชิด และกลุ่มเสี่ยงที่เกี่ยวข้อง ซึ่งแพทย์เตรียมแถลงความชัดเจนอีกครั้ง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมา นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์เกียรติภูมิ วงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัย นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร และผู้บริหารกรมอนามัย ได้เดินทางมาที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร เพื่อร่วมประชุมรับฟังความคืบหน้าของการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ